ฝนตกแต่เช้าเลยคุณ เก้าโมงกว่า ที่ บางแสนชลบุรี ออกมาถ่ายตรงนี้นะ ตอนเนี้ย ยังไม่มี เอ่อ ฟ้าแลบฟ้าร้องอะไร ก็เลยกล้าถ่าย ตอนนี้ประมาณเก้าโมงกว่ามั้ง ไม่แน่ใจ ไม่ได้ดู เวลาหรอก พอฝนตกก็มาถ่ายให้เพื่อนดูเลย นี่ แต่ถ้าถ่ายกลับมาที่ตัวตึก อ้าว ดูตัวตึกกันหน่อยนะ แต่ตัวตึกไม่ได้ทาสีใหม่เลยอะคุณเอ้ย มันเลยเลอะเลอะ จะทาใหม่ก็ไม่ได้ทำแล้วล่ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ นี่คือตัวตึก อย่างนี้ ถ่ายไปเรื่อยๆนะ ถ่ายไปนู่น ด้านหน้า ทางเข้า นะ จะออกไปถ่ายข้างนอกก็กลัวโทรศัพท์จะโดน ฝนไง ก็ถ่ายแค่นี้เนาะ อ่ะ ดูด้านหน้า ด้าน ด้านหน้าคือออกประตูแล้วก็ ออกทางซ้าย แล้วก็จะออกถนนใหญ่อะนะ แต่ถ้าออกไปถ่ายทั้ง ทั้ง ทั้งตัวก็ไม่ไหว เดี๋ยว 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 ลองดูก่อนนะ นี่ พอดีไม่ได้ ไม่ได้ทาสี เลยไม่อยากถ่าย เพราะมันไม่สวยไง ก็เอาเท่าที่ได้เนี่ยแหละเนาะ บอกกับเพื่อนว่าฝนตกที่ชลบุรี เดี๋ยวไปดูนาฬิกาก่อน จะได้ชัดเจน ว่า กี่โมง แป๊บนึงนะ ดูนาฬิกาก่อน อ่า สิบโมง สิบโมงสิบนาทีคุณ โอเค แค่นี้ก่อนนะ เพื่อนโทรมาบอกเฉยๆ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ถ่ายวิดีโอให้ดูแล้วเดี๋ยวจะเข้าเฟซให้เพื่อน โอเคจ้า